มันเล่นแยกกันไหมพี่
อืม
มันก็มาชุบไม่ได้เหมือนกันเมื่อกี้
อ๋อพี่มิ้นไม่เล่น
ไอตีนั้นแม่งไม่โถม
ที่เราตีอะนะ
ที่สุดท้ายอ่ะ
ยังไงเราก็ไก่เมื่อกี้มันนอกวงด้วย
ใช่แต่ถ้ามันโถมไปทางไอเจ็ตอะ
ใช่
เราก็สวยนะ
มันควรจะแยกมาตัวหนึ่งเพราะมันมีตัวสูงอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ให้เราไปออกันอยู่
มันจะมีที่หนึ่ง
ดูมีคนเปล่า
มันจะมีตี้หนึ่งที่ลงฝั่งนู้นของเมืองเราอะ
มีเหรอ
นั้นลงยัดพิทักษ์ตีหนึ่งอะ
ใช่ปะวะ
มีปะวันเนี้ย
มีไม่มีวันนี้ไม่มี
ไม่มีไม่มีดูผิดดูผิด
โอ้
ที่จัดจบแล้ว
ดูให้
ไม่ได้เล่นนานมือสั่น
มันไม่ขึ้นไหน
ผมมือสั่นนะเว้ยแต่ผมไม่ลกนะเว้ยเมื่อกี้ไม่รู้เป็นอะไรอะ
มันไม่ปรับ drop AR ทำไมวะไม่เข้าใจ
เอาวันนี้ก็ไม่ปรับ หรอ
I need a weapon.
ไม่ปรับพี่ดูครับ
เอ้า อะไรวะเนี่ย
น่าจะ เน้น skill play นะไม่ยอมปรับ drop
เกิน แต่อย่างอื่นปรับหมดใช่ไหม
อืม
ไม่ปรับอะไร AR
อืมเหมือนเมื่อวานนะพี่เมื่อวานก็ไม่ปรับ AR แบบเนี้ย
ทำไมเขาไม่ปรับวะนะงง
โปรลี โปรลีก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อเขาไปปรับตามโปรลีก
ห้องอื่นมันก็ปรับตาม แมปแต่ละแมปแต่ละแมป แมปที่แล้วก็ปรับ SR ปรับ SR แมปนี้ปรับ AR แลนฮอก
เออแต่เมื่อกี้มินิเยอะจัดเลย
อืม
อืม แลนฮอกปรับ ไม่ปรับมั้งส่วน
แต่น็อกมันไม่ต้องมันรวยอยู่แล้วผมว่าไม่จำเป็น
I got supplies.
LR นะกล้อง
เอ๋พี่
แลนฮอกโอ้โห
ตรงนี้มี AK นะเผื่อใคร
ของพี่มา
I got supplies.
ยังไม่มี
ลิเซนดี้ปรับไปนี่ลิเซนดี้ปรับ SMG
เกมมา
ไม่รู้ไม่ตอบแชท กระเป๋าสองยังไม่มีเลยนี่มีแล้วนี่
สรุปเป็นที่โปรลีกใช่ปะ
รถมีกี่คันเนี่ยพี่
เหมือนจะวงตามเหมือนจะปรับตามโปรลี
Marked a location.
คิดว่านะ
ถ้างั้นก็ไม่มีข้อกังขาหรอก
คูณสี่เหลือ
ผมคูณ8เหลือ
ผมมีแล้วคนแปะ
ไม่มีปืน
มีเอเคเหลือ แค่ไหนแค่นั้น
ทำตู้ได้
แต่อย่างอื่นเขาปรับใช่ปะแค่ไม่ปรับ AR ใช่ปะ
ใช่ผมดูจากทรงเนี่ยยานงยาน้ำอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
AK มันเป็นปืนอะไรวะ SR แล้วทำไมมันเยอะยัง
เป่าเต็มอะไรวะเนี่ย
ไหลขึ้นไปดูตู้นะ
โอเค
ซ่อมเลยก็ได้พี่ตู้
ของพี่พออยู่ขาดแค่ท้าย M4 พี่มีทั้งคูณ6คูณ4 M4
ผมมีให้M4 อะไม่มี M4 เหมือนกัน
เมื่อกี้นี่มือผมสั่นปับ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 เลย
มาท้ายเหรอโอ้มีท้ายว่ะ
จะดูให้พี่ถ่ายอ่ะน่าจะมีเหลืออยู่
ท้ายอย่างเยอะเลยตรงเนี้ย
ผมไปเอา SLR ก่อน พี่ได้มาร์คไว้ว่าพี่ทัศน์
ทิ้งไว้
โอเครู้ละ
ทิ้งไว้แม็กเขียวเหมือนเดิม
ใช่ใช่ที่มาของ
โอเค ที่ mark ไอ้แม็ก เพิ่มความจุไว้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
SMG โอเค
เหมือนจะไม่มีคนฟาร์มเหมือนเดิม
เหมือนเดิมตามสูตร
เมืองมันเกลือแล้วเอาจริง
เนี่ยไทม์โฟร์ใครไม่มีเนี่ย
เดี๋ยวพี่อาจจะเจอก็ได้
I got supplies.
คูณหกตรงนี้นะตรงเกียวอะ
ผมมีแล้วคูณหก
ตรงไหนนะพี่
ตรงเขียว
ตรงเคียวบ้านหกใช่ปะ
ที่ปักเขียวใช่ ใช่บ้านของโซนหน้า
M4 เหลือ
I got supplies.
โอเค น่าจะมีลูกเจ็ดอยู่ผมตกขาดแค่ลูกเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวไปเอาลูกเจ็ดแถวนั้นก็ได้ เขียวเต็มเลย
ไม่กระเป๋าผมเต็มอะไร
ผมไปหาพี่ออมเลยนะถ้าเจอลองแก้มฝักเก็บด้วย
ไปเรื่อย
ผมของพอแล้ว
ขาดหมวกสองกับคูณหกคูณหกนั่นแหละ
ผมขาดเกาะสองแค่นั้น
เก็บเสียงสไน
I got
หมวกสองอยู่ตรง
ได้ละ
supplies.
เก็บเสียงสไนเลย
ผมขาดเกาะสอง
เองไปไกลแล้วช่างมัน อยู่ข้างบน พี่เก็บรองแก้วมาให้นะ
หมวกสองใช่ไหม
I got supplies.
อะไรนะพี่เจษ
พี่เก็บรองแก้วมาให้นะ
โอเคครับพี่
ไม่ได้ถ่าย M4
เอ้ย
เก็บพี่อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ยเปล่าเต็มเลย
เราเข้าไปเอาหม้อมันดิ ฮะ ฮะ
อุ้ย
อย่าพึ่งอะไรอ่ะ
หนึ่งสาม
ต้มซุปเหรอต้อง
เฮ้ยมีคนผ่านเมืองผม
ทำเนี่ยเมืองมึงกับเมืองกูไม่ใช่เมืองเดียวกันเหรอวะ
มาจากจอร์ดหรืออะไรพี่
ผ่านหน้าผมผ่านหน้าผม มาจากจอดบน
เงียบได้ไหมเหมือนมันตีเอง
มันขับผ่านห้องหลังห้องน้ำ
มันจอดหรือเปล่า
พี่เห็นละพี่เห็นละไม่จอด
ไม่จอดไม่จอดไม่จอดผ่านเฉยผ่านเฉย
ไปทางไหน
ไปทางบนอะ
Marked a location.
ทางบนนะ
เดี๋ยว
ไม่เอาละคูณหกเฮ้ยเออเอาคูณสามมาเล่นดีกว่าไปแล้ว
แก๊ส VM4 นะเว้ย
เอา
มีแล้วพี่คุณโฟ
I got supplies.
มีครบทุกอย่าง
พี่เจษเอาคูณหกที่ผมเอาคูณสามมาให้ผมก็ได้นะ จริงเพราะผมมีแปดแล้วไง
แค่เอาแปดไหมแปดเหลือ
ไม่เอา
ถ้าไม่มีใครเอาผมทิ้ง4แล้วนะผมจะเล่น8ทางนั้น
ทิ้งเลย
โอเค จะได้ไม่หนักกระเป๋า
มันไปไหนแล้วเนี่ยพี่ไอ
มันขึ้นแบงค์บนที่พี่มาร์กแหละ
รถอะ
แล้วเรามีรถกี่คันตอนนั้น
ที่เห็น buggy คันหนึ่ง
ผมมีรถจิ๊ปที่พี่ออมทิ้งไว้ให้
เฮ้ยเจ็ตไม่ผ่านไปอีกคันแล้วว่ะพี่ยิงได้พี่ยิง
ถ้าตัดให้ล้มได้ตัด ไปเถอะ
อืมไปดิ
มีจี๊ปอีกคันหนึ่ง
จะจอด buggy นะ
โอเค
เป๋าสองแม่งเก็บอะไรไม่ได้เลยเว้ย
พี่ไม่แน่ใจมันจอดหรือเปล่านะ แต่น่าจะไม่จอดแหละ
ชัวร์นะไปละข้าม
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
คาดหมวก2
เนี่ยตรงนี้มีไม่ใช่เหรอพี่
บ้านหกเยอะแยะเลยไม่บอกวะ
ให้ผมไปรับเป้าพี่รถมีกันป่ะน่ะ
มีรถบักกี้
มี buggy อ่ะ
เนี่ยตรงนี้มี buggy คันหนึ่ง
ได้เดี๋ยวไปตัด
Marked a vehicle.
ที่มีจี๊ปที่ผมขาดอีกคันหนึ่ง
ได้ยังเจ็ตบนหก
ยังเลยไม่ใช่จะเอาหมวก2
ไม่ใช่ อ๋อ
หมวกสามอีก
มัน
ช่วยหาหน่อย
เนี่ย
I got supplies.
หมวก 3
โอ้ยเพิ่งได้กระเป๋าสามเก็บของเพิ่มแป๊บ
ได้ละหมวก2ป่ะ let's go
นี่เกาะสอง
I got supplies.
หมวก3ที่ไปเอามั้งมีคนเอาป่ะ
มีผมมีแล้วพี่ไปเอาเลย
จะไปเอาก็ได้ จะเจาะเอาบักกี้คันหนึ่งก่อน
กล้องหน้าพี่มีรถเคลื่อนมาไม่ได้มา
เฉพี่ ไม่มาใช่ปะ
เฮ้ยเหมือนจะมาว่ะ
ไปหาพี่ก่อนแล้วกัน
มา
สวย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
Watch out!
RKG เมื่อคืนผมเล่นแรงกับมัน
ตัดได้หนึ่งก็พอละเสียรถไปคันหนึ่งแน่มันลงไปเนินแล้วมันจะลงตาม
โอเค
เก็บรถให้แป๊บ เมื่อวานผมเล่นแรงกับมันพี่คุยกับมันอยู่ด้วย
อะไรอ่ะ
ไอ RKG อ่ะมันลงจอร์ดบนเอ้ยมันลงจอร์ดบนเออถูกแล้ว
มันก็ไปลงทับกับแดกกันเลย
น่าจะนะพี่แต่มันบอกมันเมืองมันไม่ค่อยมีใครลง
มันฟาร์มยากแม่งหาชิบหายแต่ละหลัง
แต่เขาบอกเขาไม่ค่อย มูฟลายนี้แล้วทำไมวันนี้มามูฟวะ
มันล็อกตรงไหนอ่ะ
ซ้ำไปแล้วซ้ำไปแล้ว
เมื่อวานมันบอกมันไม่ค่อยมามูฟลายนี้แต่ ทำไมมันมาวะผมก็บอกอยู่ว่ามันถามลงไหนบอกลงคอนกับ
อยู่บ้านไหมอยู่บ้านไหม
Marked a location.
โอเครู้เรื่อง
มันชะลอดูคนอยู่เว้ย
สองโดนนัดหนึ่ง มีสองตัวเห็นสองตัว
มีสาม
เจ็ดพี่เก็บรองแก้มไว้ผมอยู่ปะ
เก็บอยู่
ขอ drop เลยพี่
ต้องสามดิ
อะไรนะพี่
มันต้องสามดิ
ผมเห็นสองเมื่อกี้แบบ
เราขึ้นเขาได้
อยู่ในโรงรถ วิ่งออกไปบ้านนี้
Watch out!
เราขึ้นเขาไหม ผมจะเปลี่ยนแล้ว
ออกแล้ว เอารถออก
มันถอยรถออกไปแล้ววะ
โอเค
เขายังเล่นได้อยู่เล่นเขาไป
ไป
ไป
ใคร
เนี่ยรถจิ๊บตรงนี้รถครบแล้วเนี่ยสี่คนเนี่ย ผมไปก่อนนะเขาเราอะ
ขึ้นไป ไปเลยไปเลย
พี่ซูมดูหน่อยดิว่ามันมีรถจอดปะ
ไม่เห็น
มี buggy สองแล้วก็รถจิ๊บเหลืออีกหนึ่ง แล้วตรงที่พี่ทัศน์ยิงมันคนละตี้กันแน่เลย
คุณตี้คุณตี้
มันมูฟมากันคนละทางเลยเมืองเดียวกันด้วยนะประเด็นนะ
เออคนละฟากกันเลยมันจะมาเป็นที่เดียวกันได้ไงวะ
อืม คนหนึ่งมูฟสะพานมา
ไอตีนึกว่าสามตัวแล้ว
สี่แหละมันไปสองคันแรกแต่ผมไม่ได้ยิงอ่ะผมกลัว
ได้มาคิวหนึ่งใช่ปะเมื่อกี้
ข้างล่างมีตัวไหม
ใช่ใช่
ข้างล่างมีรถ
前方に 敵がいるよ。
Watch out!
เห็นปะ ที่ mark ตามถนนเลย
ดับได้ดับเลย นี่แหละไอตี RPG
ใช่ใช่ เป็นรถสกินเนี่ย แต่ยานี้อยากยิงเลยเสียกระสุนชิบหาย
ยิงให้ทำนิดหน่อยพี่ มีรถจิ๊บตรงเนี้ย
Marked a location.
ไม่ต้อง
ถ้าวงบีบเข้าพอชิงกีเราไปเล่นตรงโกดังไหม
เพิ่มก็ได้
อืมอืม
โฮชิงกิ เพิ่มให้มันพอดีไม่ได้ต้องเยอะเกินอ่ะ
เดี๋ยวนี้ผมยิงปุ๊บแป๊บเดียวกระสุนแม่งหายไปไหนหมดไปแล้ว
ตามเมื่อกี้โคตรอาพับกระสุนอะจบเลย
ยิงไปยิงมาไอ้เหี้ยเหลือ29นัด
เชิญเชิญ
เดี๋ยวเราลงร้านนี้ไปตัด
ผมเหลือเท่าไหร่วะตัว
Marked a
รถใหม่ไหม
ท้ายอะ
location.
มีรถให้จอดคันหนึ่ง
เหลืออยู่ไม่ถึง50 นัดอะ เที่ยงใช่ป่ะพี่ออม
เที่ยงเที่ยง
เดี๋ยวดูข้างหลังเผื่อมี
ค่าแรงให้ดี
จ้างผมปะ
ผมก็ฟิตปังเต็มกระดำ
ฮะ
ผมคิดวันละ500 พอ
กำลังเลยตอนเนี้ย
คนละ5 บาท
<laughs>
ผมไม่คุ้มกัน
รถโคตรติดอ่ะพี่ไอ้ตรงลาดพร้าวอ่ะโอ้โห
โอ้โหมึงไม่ต้องห่วงไอ้กล้องลาดพร้าวนี่คือสาหัสที่สุดในเมืองไทยแล้ว
เยี่ยผมโอ้โห
ได้บอกคนละ10 บาทก็ได้
สาหัสจัดอะผมว่ารามคำแหงว่าผมว่าติดอะนะเจอลาดพร้าวไปยิ่งกว่าเดิมอีก
ไม่เจอลาดพร้าวอ่ะมันเอาง่ายๆมันติดที่สุดในประเทศไทยแล้ว
เทไปเถอะเย็นยังไง เทเย็นก่อนใส่ยาก่อนนี่
B2B หมดเฉย
ใส่ยาไปก่อนก็ใส่โอ๊ก
มึงได้ค่าน้ำแข็งใส่หม้อฮะ
กล้องมันกำลังทำน้ำซุปอยู่
สรุปเรามาอยู่ใกล้กันหมดแล้วแหละทัดผมกล้อง
พี่ทัศน์ก็มาปาร์ตี้ดิพี่
ผม ก็ใกล้
พี่เจษอยู่แถวไหนนะ
ไอ้เจ๊อยู่ไหน
ไอ้ท็อปก็อยู่ไกล
อยู่สาทรว่ะ
สาทร
สาทร ไกลอยู่นะสาทรเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะ
<laughs> ไกลดิ
ถ้าไล่กิโลแม่งไม่ไกลนะแต่ประเด็นคือมันไอ้นี่
รถมันติดเออ
รถติด
ใช่
จริงๆอ่ะผมบอกเลย30 กิโล15 นาทีก็ถึงแล้ว
ฮัลโหลไม่ติด
มันก็เวอร์ไป
ถ้ารถติดนี่ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะจบเลย10 กิโล10 กิโลก็ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
โอ้ทัดจะขายของเราควรไปอุดหนุนร้านทัดมากกว่านะแป้ง
เดี๋ยวผมเอาระเบิดไปอุดหนุนพี่
โอ้ยกอง
อะไรนะ
มามามาเดี๋ยวเลี้ยงขนมจีน
เดี๋ยวเอาระเบิดไปอุดหนุนสักลูกสองลูก
เออไปอุดหนุนร้านพี่ทัศน์ดีกว่า
เหมือนกินของฟรีร้านทัดแล้วกัน
มามาเดี๋ยวเลี้ยงขนมจีน
ขนมจีน ทัดขายขนมจีน
กินได้ป่ะพี่ขนมจีนเนี่ย เอายาก่อนนะเนาะ รถไฟน้ำมันน้อยว่ามีถังหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวใครน้ำมันน้อยเปลี่ยนเอา
อืมอืม
จิ๊บไง จิ๊บอยู่ไหนวะ
นู่นน่ะด้านล่าง
ไหนวะ
Watch out!
หาจิ๊บไม่เจออ๋อเจอแล้ว
ด้วยกับ แม่ทั้งบาง
เช็ดแล้วไปแช่น้ำเลยนะเหี้ยมันเปียก
แต่ใจไอ้
มึงไม่เช็ดจากตรงนี้ไล่ลงไปไล่บัฟฟาโล่
น้อยที่พากันกินแกงโน
เออมึงก็ไล่ไปดิเอาน้ำลงด้วยนะสัตว์บดขึ้นนะบอกไว้ก่อน
เดอะคริส
บ้านนี้ไม่
Marked a location.
มีเลย เช็คยัง
เช็คอยู่พี่
เอสอาร์
ไม่เห็นนะไม่เห็นรถจอด
ไม่เจอได้ดียังไม่เห็นรถเข้า
บ้านนี้
Marked a location.
เพราะว่าไอ้รถนั้นก็วิ่งผ่านไป
เช็คอยู่บ้านไม่เห็น วง
ว้าว
จัดจ๋าเลยแหละ
ไปละเปลี่ยนบักกี้อ่ะ
บุ๊กบิ๊กบุ๊กบิ๊กบุ๊กบิ๊ก
ไปไล่ไหนอะมูฟไล่ไหนดี
แต่คันน้ำมันน้อยสุด
ลง ไหนดี
สายหลังก็ได้
เนี่ยลงฝั่งเนี้ยแต่
โอเค
คิดว่ามีนะ
คือตัดเข้าโพจิกิฟเลยใช่ปะ
แต่เขาน่ากลัวกว่า
ตัดขวา
เจสไปเอารถเองเอาไปเปลี่ยนเจส
มันมีหัวใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนแล้ว
อ๋อ โอเคโอเค
ไม่เลิกกลัว
ระหว่างรถเจ็ตกับ buggy คันไหนน่าใช้กว่ากันวะ
แช่ไปเถอะเดี๋ยวถังอะ
ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
มักกี้มักกี้ไวกว่าเออมีคนตัดไปมีคนตัดไป
เอ้ามันตัดไปตอนไหนวะเนี่ยไม่ใช่พี่รถจี๊ป
มันไม่มีรถเนี้ย
นู่นไงกำลัง
อยู่ขวา
เราอยู่ข้างหลังเรา
โอเครถจี๊ปอยู่ขวานะ
หรือว่ามันจะจอดอยู่กลางถนนอยู่แล้ววะ
มันจอดกลางถนนแล้วมันมีมันเอตี้ที่เราบอกมันไม่มีรถ
รถอ่ะ
มันเลยมาตัดไปทีหลัง โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นักเลงจังอะ
มึงเล่นคุ้มเลยเนี่ยเลือดลดด้วยเนี่ย
ขับมากูอยู่เฉยอะคนนักเลงอะ
วนขึ้นเขาไอ้โพชิงกินะ
มัวแต่มองไง
ข้างหน้ามีดาเซียให้ตัดนะ
ผมเปลี่ยนเอง
ไปตรงม้าเขียวใช่ไหม
เราจะเล่นตรงไหน
เล่นไหนม้าเขียวม้าเหลืองก็ได้ปะ
แต่มาร์คเหลืองมาร์คเหลืองมันรัดยากนะ
แต่ม้าเหลือง
มันถ้ามันเข้าแล้วมัน
มีโอกาสเสียรถอะ
ออกไม่ได้แล้วนะหรือถ้าเข้าไปแล้วก็คือโดนยิงก็คือไม่มีมุมจอดเล่นแล้ว
พี่ไปดูเขาหน้าอยู่
ตรงนี้ก็เล่นไม่ได้อีกอะมันใต้เขา
ไม่เห็น ไปเลย
นั่นก็ไม่ก็เลยขึ้นไปเล่นตรงโน้นอะ
บึ้มนะบึ้มนะที่ตีลังกาเนี่ย
เฮ้ย
ลึกปะล่ะ
ถ้าจะเล่นกลางวงก็ไปทิมบ้านเลยจบ บ้านนี้เลยจบ
ไป
แต่มันเป็นเนินรอบอ่ะ
สุ่มเสี่ยงอยู่นะเขาข้างหน้าเนี่ยสุ่มเสี่ยงอยู่นะ
เราจอดเช็คเนินก่อนปะล่ะ เฮ้ยมีว่ะออมมี
มี
จอดนี้หลังแตกนะถ้ามีคนมาหลังอะ
ไอ้เหี้ย
อย่ามาบวกตรงนี้อย่ามาบวกตรงนี้นะ
เราแจมได้ปะเนี่ย แจมได้นะพี่
พยายามหามุมหลบหน่อย
เฮ้ยมุมนี้ยังหลบได้เจหลับได้อยู่
เฮ้ยระวังเน็ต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 
ดันมาแล้วดันมาแล้วสองตัว
นี่พี่อยู่
เจ็บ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 
Marked a location.
สวย
หมดหมดหมด
กระบอกกอดกันหลักเข้า
สโมกก่อนเลย
มุมมันสวย อยู่นะ
Watch out!
ผมเก็บรถเข้าตรงนู้นก่อนนะ
เดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่น
เดี๋ยวเก็บรถเอาไว้ตรงมันเนี่ย
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ บ้านที่พี่ mark อะมีรถจอดเข้าใจใช่ป่ะบ้านหลังนั้นนะ
โอ้
โอเคโอเคโอเค
ย
เดี๋ยวผมเอารถคันนี้บังบักพวก
ผมนี่ตัวแข็งเลยแหละ
รถคันไหนช้ำบังเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่รถผมไม่มีหลังคาไงแล้วรถมันดาเซียก็เลยเอามาบังไว้ดีกว่า
ขวานู้นปะล่ะ
Marked a location.
เล่นรอวงอ่ะ งั้นอยู่รอวงกันตรงนี้ไปก่อนก็ได้
วงอัดมาก็ได้พี่ตรงนี้ก็
โอเคโอเค
work อยู่ก็ได้อยู่
เฮ้ยมันก็ซื้อได้เอ๊ะแต่ว่าเออมันเล่นได้แหละ
อยู่
รถผมช้ำเดี๋ยวบังให้มุมนี้ได้อยู่
โอเคโอเค
มันยิงกับใคร
เรา
เติมของได้เติม
วะ
มีกี่คันเนี่ยตอนนี้
ของได้ เยอะ เติมน้ำมันให้นะรถ
บ้านนู้นมี
Marked a location.
จิ๊บคันเนี้ย
เอ้าแล้วคนสามไปไหนเนี่ย
ไอ้ตี้นั่นเลยอะ ไอ้ตี้ที่ขี่ผ่านหน้าเราลงใต้เขาอะ
อยู่ในศพพี่เจษ
มารถมา
หลังมา
รถมา
ทางเราเลย ต้องไปได้มอไซค์
ดูหลังอีกทีนะเผื่อ
เมื่อกี้ไป
เมื่อกี้มันต้องออกเมื่อกี้ต้องออกเพื่อนมันน็อกหมดแล้ว
โคตรเจ็บ
ไม่ทันว่ะมันยิงไม่ทัน
ไปเลยแหละ เก็บของอยู่ด้วยเมื่อกี้
โคตร
มีในโพในโพในโพป่ะวะเออในโพ
Watch out!
วงเรายังเล่นได้อยู่ปะ
ไม่ได้แล้ว
ดีก่อนดีก่อนเลย
เห็นบ้านในโพอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงสกัด
เออมัน ไปกูเพิ่มอะไรไม่ได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะระเบิดจะระเบิดจะระเบิด ยิงแค่สกัดให้มันเสียรถพอมันจะได้เคลื่อนช้า
ดูหลังด้วยดูหลัง
กลางทุ่ง
พอ ถึงเยอะอยู่พี่
อะไรที่นี่มามอเตอร์ไซค์สามเนี่ย ยังชอบอ่ะ
บ้านนี้
แต่เก๋า
Marked a
ตัดรถ
แต่เก๋าของ
location.
ตัดรถได้นะตัดรถทิ้งไปเลย
เจง
Marked a location.
หมดเฉยไอ้ตี้บักกี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเราขยับรถเข้าไปหน่อย
ก็ใช่ ที่
เราขยับรถเข้าไปได้ปะ
ขยับขยับขยับรถขยับรถยังไงไว้ในวงไปไปไป
โอ้ยข้างหน้าแม่งลานประหารปะเนี่ย
มันมีเขาอะที่เรายังเล่นได้อะที่เราจะขึ้นไปเล่นนะออม เขาตรงเนี้ยเล่นที่เราขึ้นไปประจำอะ
เท่าไหน ตรงไหนวะมาใช่ปะ
บ้านนี้ยัง
ตรง mark เลย
Watch out!
โล่งอยู่ปะ
อะใช่ผม mark ไปแล้วว่าเขาเนี่ย
ช่วยต่อเอ้ยไม่โล่งแล้วมีรถจอด
ไอ้กล้อง
เฮ้ยเหมือนมีรถเข้ามาว่ะ
รถผมช้ำอยู่แล้วพี่ปล่อยเลยก็ได้นะ
ใครขับบัสดาเซียบ้าง
เออหน้าผมหน้าผมหน้าผม
คิดปะได้ยินแล้ว
ช่วยด้วยหน้าผมหน้าผมชิดแล้ว
ซ้าย
Marked a location.
เฮ้ยวิกฤตว่ะ
โดนหลังยิงต้องเติม
ไปพี่สวย
หมดเหรอหมด
ต้องสโมกว่ะ
ต้อง smoke ต้อง smoke เดี๋ยวผมข้างเขาวง
ผมคลานเข้าวง
smoke ไปทางต้นไม้ดักหน้าให้หน่อย
Watch out!
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
สโมกเยอะสโมกเยอะ
เพชรเข้ามา
ผมดึง
เพชรจะ
กล้องเอง
ไม่ทันละพี่จอร์ดพี่ทัดดึงละ
อ้าว
พี่ทัดดึงผม
เหรอ
ไอ้ที่ผมโดนเทรดเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมนอนอยู่ข้างหน้ามัน
ผมยิงตัวหน้าพี่เจษเลยแหละเมื่อกี้
เออพออยู่
เอ้ยขอบตาพี่
ผมก็ว่าได้ยินเสียงรถเข้ามาจอดจึ๊ก
คิดว่าพี่ล้ม แล้วรถเราเอาไง หลังมาหลังมา
ตาย
มีอีกมีน็อกไม่ใช่เหรอ
ตาย
เออยังน็อกอยู่ผมคิดว่าผมยิงมาอีกแล้วข้างหน้า
มาแล้วมาแล้วข้างหน้าข้างหน้า
อะไรของพวกมึง
ยืนกระจายกันดิ
แล้วรถเราอยู่นอกวงกันหมดเลยนะตอนเนี้ย
จุ่มวงไปเอารถด่วน
แป๊บนึงขอปั๊มยาน้ำก่อนมันยังไม่หมดใช่ป่ะตีเนี้ย
ยังน็อกอยู่
หรือจะเดินเลย
นี่มัน
ไม่ได้เดินไม่ได้ ผมไปเอารถให้
ต้องมีคนล็อกอะ
ต้องไปเอาหนึ่งคนอะ
ต้องมีคนล็อกต้องมีคนช่วยล็อก
เดี๋ยวผมเอาให้แป๊บนึง ขอคนล็อกหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวช่วยกันล็อก
ล็อกให้อยู่
ผมเอาดาเซียนะ
ไปไปไป
มันสโมกใครสโมกเป็นทางวะน่ะ
พี่สโมกปิดไว้ เอาคันเดียวใช่ป่ะ
เดียวเยอะได้ปะ
สองนี่งานได้สองคันละโอเคมาล็อกให้อยู่
สองได้อยู่นะ จีบน้ำมันเยอะด้วยดาเซียน้ำมันน้อย
ไป
ไปผมเติมไปให้แล้วรถจิ๊บอะไปเลย
ขวามีนะอย่าลืมที่มันยิงแจมเรามา
Watch out!
หน้ามีรถ
เฮ้ยข้างหน้ารถมูฟ
Watch out!
前方に敵がいるよ。
พร้อมทิมเลยที่ไหนได้ทิมไปเลย
จอดเล่นก่อนก็ได้จอดเล่นจอดเล่น
มันจอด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  น็อกไอ้ตรงรถน็อก
โหโดนลาดมาลาดมันไม่ทันไม่ใช่โดนลาด
ผมแม่งเกิดไม่ขึ้นที่เป็น
หลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้เอทอาร์หลังต้นไม้นี้
ผมดึง
น็อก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 
ดูหลังคนนึงดูหลังคนนึงดูหลังคนนึงดูหลัง
ไอ้เหี้ยพี่เป็นมากกระสุนชักไม่ติดอ่ะ
เป็น
อยู่สโมกตรงกลางอยู่ซ้าย
น็อกน็อก
สามให้
เดี๋ยวต้นไม้หน้าเราหลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้
Watch out!
เหี้ยกระสุนจะหมดแป๊บนึง
เหลือตัวเดียวนะไอ้ GNG อ่ะไอ้
เอารีบเดินรีบตีเลย
GNG เหลือตัวเดียวนะ
ไป
รถที่ไหมรถที่ไหมจะได้มีเวลาหน่อยนึง
ทีมได้ทีมได้ทีมได้ไปทีมไปทีมเดี๋ยวผมเดิน
ผมเดิน
ขาดนัดเดียวขาดนัดเดียวไปทัดลงยิงได้เลยขาดนัดเดียว
ไว้
สวย
ใครเก็บกระสุนเขียวเพื่อนหน่อยจะหมด พี่ออมพี่เราต้องไปต่อแล้ว
ใช่
เอารถมาอีกได้ปะ ไม่ทันปะวะ
พี่ต้องเติมเกาะพี่ไม่มีเกาะ
เติมเลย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 
นั่นน่ะ
เติมด้วย
เนินนี้ยังพอเล่นได้ปะ
Watch out!
ระวังด้วยนะตรงนี้มันมีสโมกอยู่อะหลังต้นไม้อะซ้ายอะเห็นปะพี่ออม
ขวาสโมก
มี
สวย
ไป
ตาย
ดึงเลยดึงเลยทั้งนั้นน่ะรีบดึง
ทันปะ
ทัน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 สบาย
พี่ยังไม่เติมเลือด
วิ่งก่อนนะ วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดไปเรื่อย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยขวา
โหโดนซ้ายขวาว่ะ
ๆไม่ทันว่ะ
โหโดนทุกทางเลยว่ะพี่ ผมสโมกปิดขวาไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องรีบเดี๋ยวไม่ต้องรีบ
มันอยู่ซ้ายมุมผมได้อยู่ผมสโมกรอไปแล้ว ไอ้เหี้ยซ้ายขวาหน้าหลังเลยอะเมื่อกี้
เจ็บไม่มียา ไม่ต้องรีบเจ็บไม่ต้องรีบเองเล่นได้เรื่อยๆ
ต้องสโมกปิดซ้าย นะ
Marked a location.
เพราะว่าซ้ายมี
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
โอเคพี่ ได้อยู่ผมจะไหลแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่สโมกให้อีกรอบหนึ่ง
ไม่ผมน็อกสาม
ไม่
เฮ้ยเออกล้อง
เจ็บต้องดึงเลย
เฮ้ยเฮียหลุด
โอ้โหไม่ทัน
ไอสัตว์เอ้ย
เดินเลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บ option ผมน่าจะพอมีอยู่
พี่ล็อก
smoke อะ
พี่โทษว่ะพี่ล็อกแม่งพอกดเดินแล้วแม่งสักล็อก
สโมกข้างหน้า
ไม่เป็นไรพี่ผมเข้าใจเพราะจังหวะนั้นผมก็พลาดบ่อยเหมือนกัน
ไอ้เจ๊ขวา
ต้นไม้อะแต่แถวต้นไม้อะพี่เจลองซูมมันนี้มันยิงผมต้นไม้อะ
เดี๋ยวนี้แหละ
มันมีสองตัวนะ ซ้ายเนี่ย
เจ๊เห็น smoke นะเก็บเพิ่มไปเลย
เจ๊ดูซ้ายพี่ด้วยนะ
หืม
smoke เติมไปอีกที
โห เขียว วิกฤต สวย
เจ๊รีบเติมเลือด
ยี่จังหวะ smoke วงจะบีบ4 วิ smoke พี่ชัดมี smoke ปะ
ข้างหน้า smoke วิ่ง smoke วิ่งเจ๊
พี่ชัดระวังซ้ายนะพี่ ต้องเดิน trade ปะ
ไม่ trade ไม่ได้
ไม่ต้องเดินเดินเดินแล้วมองซ้ายไงแล้วก็เนี่ยเยี่ยนี่อยู่ไหนวะ เวลาประหารก่อน
ฟังก่อนเลย
สวย สวย ดูผมว่าน่าจะอยู่แถวๆซ้าย
หลังรถหลังห้องน้ำมีแน่ เติมน้ำอะไรเติม option อะไรก่อนเลย ระเบิดทัด
เนตไอ้สโมก
เจ็ดไม่มีน้ำ
วงต้องไปซ้ายปะ
มี
อัดน้ำเลยเจ็ด
เฮ้ยตีนใครอ๋อตีนตัวน็อก
อยู่ใน smoke
สวย
เนอหมดห้องน้ำเจ็ดห้องน้ำห้องน้ำกัน
วงจะบีบนะมันต้องเข้าก่อนปะ
smoke ปูไปซ้าย ด่วนใครไม่ได้เติมน้ำอะไรปูซ้ายเลย
สโมกไม่มีแล้วอะเจสมีปะ
มีบูแล้ว
มันต้องเข้าวงก่อนเรา
ปูซ้าย
มันต้องเข้าวงก่อนเรา
ทัดปาเนตดักไปข้างหน้าซ้ายหน่อย
สวย สวย
มาดิสัตว์
สวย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 
อย่างเดือดเลย
เดือดจัดเบิ้ลแชมป์มาจบเลย ตอนตายเป็นโค้ชอ่ะ
คิวอย่างเยอะที่บอกเลย
เท่าไหร่วะเนี่ย
แชมป์ครับวันนี้
โอ้แล้วทำไมผมข้ามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เขียนลงชื่อใครเลยฮะไม่มีสักทีมที่ได้เข้ารอบครับวันนี้ฮะ
8 2 16 17 18 19 20 21
แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับถึงคิวครับพี่ปอง
โอ้
ผมนับไม่ถูกแล้วพี่
ย
โอ้โหเฮีย
ปองช่วยนับคิวให้หน่อยฮะ
เยอะจังวะ
พี่บอกแล้ว
28 คิว
เยอะเกิน
ฮะ